อ้าวจ้า เจอกับยายแสงนะจ้า มื้อนี้ก็สิมาเว้าฮอดบอสนกพงศกรน้องอ๊ะอายของเฮาเด้อจ้า โอ้ย เห็นแต่โมเมนต์แต่ละโมเมนต์นี่น่ารักอีหลี พ่อลูกคู่นี่ พ่อลูกสุดฮอตก็ว่าได้เด้อ ทั้งคู่นี่น่ารักทั้งคู่เด้บ่แบบ โอ้ย บอสนกนี่เนาะ บ่เหงาแล้วปีนี้อ่าหนาวนี่บ่เหงาบ่นั่นแล้ว อบอุ่นคักแท้ปีนี้บอสนกของเฮานี่ มีแต่ความอบอุ่นมีแต่ความเบิกบานเนาะ อีหล่าน้อยก็โอ้ยฮักพ่อคักฮักพ่อแน่หวงพ่อแท้หวงพ่อว่า เพิ่นบอกแฟนคลับ เอฟ ซี ว่าขึ้นตอนขึ้นเวทีทำการแสดงเพิ่นบอกแฟนคลับ เอฟ ซี ว่าอย่าลิ้นเหล้าให้พ่อหนูหลายเด้อจ้า เดี๋ยวพ่อหนูสิร้องเพลงบ่ได้พู้นน่ะเพิ่นห่วงพ่อเพิ่นเพิ่นหวงคักหวงพ่อเพิ่นคัก สุดยอดอีหลีเนาะลูกสาวเพิ่นนี่ บอกได้สอนได้กับมือคักๆเด้น้องอ๊ะอายนี่ เก่งคักเก่งแน่พู้นบอสนกเพิ่นก็พาลูกสาวไปเที่ยวเด้อพาไปเที่ยวไปเที่ยว ไปเที่ยวเชียงคานไปเที่ยวสกายวอล์กหมู่แฟนคลับ เอฟ ซี พากันไปเที่ยวแล้วยังจ้ะเชียงคานสกายวอล์กสวยงามมากเด้อจ้ะน้องอ๊ะอายกับพ่อเพิ่นพากันไปเที่ยวพาลูกสาวไปเที่ยวเห็นบ่จ้ะมันโอ้ยมันสะท้อนเนาะจ้ะอยากให้เห็นอยู่มันมันเบิ่งบ่ได้มันเห็นบ่ชัดนี่จ้ะพ่อลูกสุดฮอตพาลูกสาวไปเที่ยวเชียงคานเที่ยวสกายวอล์กนี่ล่ะอยากให้เบิ่งเต็มที่อยู่แต่มันเบิ่งบ่ได้โอ้ยเป็นพ่อลูกที่สุดฮอตอีหลีเป็นตาฮักอีหลีเป็นตาแพงคักอีหลีเด้อจ้ะอ่าแฟนคลับ เอฟ ซี นี่ก็โอ้โหสุดยอด ยอมรับในน้ำใจของแฟนคลับ เอฟ ซี น้องอ๊ะอายอีหลีมารุมตั้งมารุมแบบให้ทิปน้องอ๊ะอายมามารอน้องอ๊ะอายตั้งแต่ก่อนขึ้นแสดงอ่าบนเวทีพุ่นดีใจนำอีหล่าโอ้ยข่อยน่ะดีใจนำอีหล่าน้อยดีใจนำอีหล่าน้อยอ๊ะอายอีหลีแฟนคลับนี่ล้นหลามอีหลีมาให้กำลังใจแต่ตั้งแต่ยังบ่ทันได้แต่งตัวขึ้นเวทีเลยมาให้น้องอ๊ะอายร้องเพลงให้ฟังโอ้ยนี่สิเนาะแฟนคลับโตจริงอีหลีแฟนคลับตัวยงอีหลีที่ฮักจริงฮักจริงแท้แน่นอนฮักแบบฮักบ่มีแบบอืมข้อแม้ฮักบ่มีอ่าอิหยังมาปิดกั้นเนาะลูกนกของพ่อจ๋านี่ก็บ่ธรรมดาเด้โอ้ยเพิ่นกำลังเริ่มเริ่มเป็นสาวแล้วเนาะเด็กน้อยกำลังไอ้เริ่มเป็นสาวกำลังตาฮักกำลังตาแพงสิบเอ็ดสิบสองขวบนี่กำลังเป็นตาแพงบักบักอย่างแฮงอ่ะล่ะแถม โชว์ชุดใหม่อีกเด้อืมเพิ่นได้ชุดใหม่ขึ้นเวทีสุดสวยสุดอลังการอีหลีสวยงามคู่กับพ่อเพิ่นพ่อเพิ่นก็แฮ่งสุดหล่ออีหลีบ่แม่นหล่อธรรมดาสุดหล่อหล่อคักบอสนกนี่หล่อหล่อแท้หล่อว่าอ่าสมกับเป็นบอสของเสียงวิหคอยู่ดอกสมกับเป็นบอสของเสียงวิหคไปใส่สาวๆกรี๊ดกันเป็นแถวกรี๊ดเป็นแถวอีหลีอ่าแม่อ่าแม่แฟนคลับพ่อแม่แฟนคลับนี่ก็ให้กำลังใจแบบล้นหลามส่งคอมเมนต์มาแบบอวยพรแบบเต็มสุดยอดเลยพ่อลูกน่ารักทั้งคู่ปุ้ยคอมเมนต์นี่แต่ละมื้อนี่อ่านบ่หวาดบ่ไหวเด้เอออ่านบ่หวาดบ่ไหวมีแต่คนบอกว่าสวยงามมากทั้งพ่อทั้งลูกอืมโอ้ยบ่สวยจังได้มีแต่เนาะมีแต่หาตาฮักตะมุกตะมิกทุกคนรอให้กำลังใจเป็นแถวน้องอ๊ะอายนี่ก็โอ้โหเสียงร้องนี่สุดยอดอะการร้องเพลงร้องคู่กับพ่อเพิ่นนี่อ่ากับบอสนกพงศกรนี่แบบบ่น่าเชื่อว่าอีเสียงเหมือนเสียงคนใหญ่ได้เนาะน้องอ๊ะอายนี่เสียงสูงได้ได้ดีมากๆนี่นะไปทางใดบ่เฮ็ดเฮ็ดให้คนบ่ฮักนี่บ่มีน้องอ๊ะอายนี่ไปไสก็มีแต่แฟนคลับ เอฟ ซี ฮักแบบเหลือล้นเหลือคณะอ่าบอสนกพงศกรก็คือกันอ่าย่านุเพิ่นนี่ก็แฮ่งเอาใจอ่าหลานสาวเก่งคือกันเด้ย่านุเพิ่นนี่อืมแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ตบรางวัลทั้งเอาของมาให้ทั้งรางวัลอ่าเป็นเงินสดทั้งเอาของสารพัดบ่รู้ว่าอิหยังต่ออิหยังมาให้เต็มท่านเนาะอ่านี่ล่ะมาในลุคชุดใหม่นี่แฮ่งแต่สวยชุดสีเขียวสวยอลังการงานสร้างเลยอ่าแฟนคลับ เอฟ ซี ถ้ารอเบิ่งนะเดี๋ยวสิเอาลงให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เห็นว่างามขนาดใดแม่นยายแสงเว้าเวอร์บ่อืมนี่ล่ะเดี๋ยวได้ชมได้เบิ่งนำกันบ่ได้เวอร์ได้เว้าความเป็นจริงเว้าเรื่องจริงนะจ๊ะบ่เว้าเวอร์ให้ไผอันนี่ดอกเว้าเรื่องจริงแล้วก็ฮักอีหลีนี่ล่ะต้องติดตามน้องอ๊ะอายตลอดเด้อข้อยนี่ติดตามตลอดติดตามเบิ่งบ่เคยขาดสายกับน้องอ๊ะอายนี่เนาะโอ้ยหนาวหนาวจนบอกบ่ถูกแล้วพี่น้องเอ้ยหนาวจนว่านั่นสุดยอดนี่แหละเด็กน้อยคนนี้ก็เก่งสุดเด้ช่วงนี้แฮ่งเป็นอากาศหนาวเนาะเป็นอากาศเย็นหมู่เจ้าว่านี่เพิ่นก็อดทนเพิ่นก็ขยันเพิ่นก็สู้แท้เด้น้องอ๊ะอายนี่เป็นคนที่น่ารักจริงๆเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมีความอดทนมีความขยันทั้งพ่อทั้งลูกเล่นได้แบบเข้ากันได้กึบนะได้ม่วนคักน่ะอืม บ่ว่าพ่อสิร้องเพลงอันใดออกมาลูกก็ร้องแก้พ่อได้เบิดซั้นเนาะนี่มันสุดยอดนะเด็กน้อยนี่หัวอายุแค่สิบเอ็ดขวบนี่ความจำนี่เลิศเป็นเลิศท่านเนาะความจำเป็นเลิศน้องอะอายนี่ความจำเป็นเลิศโอ้ยสะออนพ่อเพิ่นพาไปเที่ยวเนาะเชียงคานพาลูกสาวไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็นตาฮักมากพี่น้องเอ้ยเป็นตาฮักเป็นตาแพงนี่ล่ะบอสนกบ่ฮักสิไปไสฮักใจขาดนั่นแหล้วเนาะปิแบบมันก็มีสีสันในชีวิตเป็นมีความอบอุ่นในชีวิตนี่ล่ะแฟนคลับ เอฟ ซี ก็มาเบิ่งเสียงวิหกก็เพราะน้องอะอายสกุณาภรณ์ของเฮานี่ล่ะอีหล่าน้อยของเฮานี่ล่ะที่สร้างสีสันให้ได้เป็นตาฮักเป็นตาแพงเป็นตาเบิ่งแล้วก็สร้างสีสันให้ม่วนให้ได้หัวบ่หยุดให้ได้อ้าปากค้างอยู่ตลอดน้องอะอายนี่เว้าขึ้นมาแต่ละคำนี่โอ้โหปานผู้ใหญ่เว้าเนาะอ่าปานมีคนสอนทั้งๆที่บ่มีผู้ใดบอกสอนว่าการเว้าต้องเว้าแบบใดน้องเว้าเองเป็นเบิดเว้าเก่งเองหมดเว้าได้ชัดเจนพร้อมนี่ล่ะคนสิก้าวไปได้ไกลได้สูงก็คือนี่ล่ะเด็กแบบนี้ล่ะเด็กที่กล้าแสดงออกกล้าทำกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้องนี่ล่ะแล้วบอสนกนี่เพิ่นก็แฮ่งเนาะนี่ล่ะพาสร้างสรรค์ในแต่สิ่งที่ดีๆนี่พ่อแม่แฟนคลับควรเอ่อยกย่องและเชิดชูผู้ใดที่เป็นมีอคติเนี่ยก็มองใหม่ซะเด้อจ้ามาติดตามใหม่ซะเด้อจ้ามาเบิ่งใหม่ว่าหมอลำเสียงวิหคนี่มีอันใดเด่นขนาดใดมีจุดเด่นที่น่าติชื่นชมแบบใดให้ติดตามใหม่อย่ามองเป็นอย่ามองในด้านลบให้มองในด้านบวกนี่ล่ะแฟนคลับ เอฟ ซี ตอนนี้นะของน้องอ๊ะอายนี่บ่ธรรมดาแล้วสุดยอดอีหลีขนของมาให้ขนติ๊บมาให้โอ้ยข้อยละดีใจนำน้องอ๊ะอายแฮงดีใจนำน้องอ๊ะอายคักสุดยอดอีหลีจ้ะมื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารเว้าสู่แฟนคลับ เอฟ ซี ฟังแค่นี้ละจ้ะหากผู้ใดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้มีโอกาสก็สิมาเว้าสู่ฟังใหม่ขาดตกหรือเว้าอันใดผิดพลาดขาดตกบกพร่องตรงใดก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ามื้อนี้ขอลาไปก่อนนะจ้ะสวัสดีจ้า